วันนี้มาโรงเรียนที่วันนี้เขาให้แต่งตัวฟรีสไตล์นี่ แล้วทำไมน้องคนนี้ถึงยังแต่งชุดนักเรียนอยู่อีกล่ะ หรือว่ามันชอบมากกว่าวะ
มันแต่งแล้วครับ แล้วโรงเรียนผมก็เป็นโรงเรียนชายล้วนครับ
What the fuck?
1 สัปดาห์ให้หลัง
ฮะพอแล้ว เดี๋ยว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 นี่แกก็ด้วยเหรอ
พวกมากลากไปน่ะ แต่ว่าทางนี้ก็ขอเป็นแบบไปเวทแล้วนะ
เฮ้ย นักเรียนคนนั้นขี่แมงกะไซมาด้วยว่าใครวะ แต่ เดี๋ยวนะ
เส้นเรื่องแบบนี้ หรือว่า
อ๋อพวกเราเองล่ะ
นั่นไง แทงหวยกี่ทีมันก็ไม่แม่นแบบนี้ เห็นใช้ 41 เป็นสาวงามอายุ 16 ซะได้แล้วกู
ว่าแต่ชุดพ่อน่ารักมากเลยนะครับเนี่ย
เออจิกของแม่แกสมัยสาวๆมาใส่นะสิ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อวิเวียนนะคะ เป็นครูฝึกสอนค่ะ อ๋อ ครูเป็นลูกครึ่งน่ะ จะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษพวกเธอเป็นเวลา1 เทอม
จารย์วีวี่ครับ ผมมีคำถาม
เอ๊ะ จะถามอะไรหรอ
ครูเป็นผู้ชายใช่ปะ
เด็กสมัยนี้เขาถามอะไรแบบนี้กับครูงั้นเหรอ ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
เพื่อนทศครับ ช่วยพูดเสียงแบบเมื่อกี้อีกหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ งั้นคราวนี้ ขอเพิ่มจริตอีกนิดหน่อยละกันนะ
แค่ไม่เพิ่มจริตผมก็เสียวยันลอกดากแล้ว
วันนี้วันเสาร์ผมมาทำรายงานที่บ้านทศพล ว่าแต่แต่งหญิงในวันหยุดด้วยเหรอเนี่ย
แม่ครับ วันนี้เพื่อนผมมาบ้านด้วยนะครับ คุณพ่อไว้ไปซื้อของ เดี๋ยวจะกลับมานะครับ
หมายเหตุทศพลมีน้องชาย2 คน เดี๋ยวนะ คนไหนแม่เองฟะ อย่างน้อยก็อย่ายัดมิ้วเทียมได้ไหม
ถูกต้อนรับด้วยธรรมเนียมประจำบ้านแล้วสินะไอ้หนุ่ม
ฮะ เป็นธรรมเนียมเลยเหรอ
ถ้าเอ็งทายถูกต้อง จะยอมรับมาเป็นเขยของบ้านนี้ก็ได้นะ
แต่คุณพี่ไม่มีลูกสาวนะครับ
เอาเหรอ โทษทีโทษที
คุณเอาชุดฉันมาใส่โดยไม่บอกอีกแล้วนะคะ
อุ้ย ลืมเปลี่ยนชุดกลับก่อนเข้าบ้านแฮะ
อ้าวเฮ้ย เฉลยกูเฉย สรุปนั่นผมจริงเหรอ
ปวชที่ผมเรียนน่ะเขาไม่ได้บังคับให้ตัดผมหรอกนะครับ เส้นผมจริงๆเลยล่ะ ถึงอย่างอื่นมันจะเป็นของปลอมก็เถอะ แต่อันเนี้ย สัมผัสเหมือนจริงเลยนะคะ ของแพงมากด้วยนะ
แฮะทำอะไรของนายนะทัศ
อะอ้าวพี่พล เอ๊ะเอ๊ะยังไงยังไงเอ่ย
ไม่ใช่นะถ้ามุกไหลกันไปเดี๋ยวเพชรก็บินหรอก
แสบสีข้างไหมอ่ะพี่
ลูกก็รู้ พี่พลเขาไม่ประสีประสากับเรื่องแบบนี้ แต่คนเนี้ยไม่เห็นว่านอนสอนง่ายแบบพวกพี่ๆเขามั่งเลยนะ เอ้า ยิ้มหน่อยค่ะลูกการ
อย่าเอาผมไปเหมารวมกับรสนิยมเป็นเพี้ยนของบ้านนี้สิครับ
ซึนๆด้วยอ่ะ ลูกนี่เหมือนพ่อสมัยหนุ่มๆเป๊ะเลย
โอ้ยยายป้าโรคจิตนี่ซึนๆอะไรของแม่เนี่ย ผมเปลี่ยนชุดกลับได้ยัง
เฮ้ยนี่ ถ้าเมียฉันไม่ spoil คำตอบก่อนน่ะ
อีกลูกนะอีกลูกนะ หน่อยนะ
เอ็งพอจะเดาออกไหม
ก็พอเดาออกมั้งครับ
เฮ้
สีม่านตากับสีเส้นผมมั้งครับ ม่านตากับเส้นผมน่ะมีสีอยู่อย่างละสองชุด ดังนั้นคุณแม่จะต้องมีสีม่านตาและสีเส้นผมที่ต่างจากคุณพ่อ
โอ้โห ตั้งข้อสังเกตได้ดีนี่ฮะ
แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นคอนแทคเลนส์เหมือนกันนี่นะ หรือว่านายก็มองตัวนั้นออก
ไม่ไม่คืองี้ ลูกกระเดือกพวกคุณน่ะมันชัดซะขนาดนั้นน่ะของคุณแม่แหละที่เรียบเนียนที่สุดแล้ว
โง
อ๋องี้เอง
อะจริงด้วย
เออเนาะ <laughs> มาเยี่ยมเลย งั้นฉันจะอนุญาตให้แกเป็นเขย
ไม่ได้
เอ้า
นายคนนี้แมนไป จับแต่งหญิงไม่ขึ้นหรอก คุณแม่ไม่ปลื้มค่ะ
เฮ้ย เรื่องนั้นหรอกเหรอ
อีกอย่างถ้าจะมาเป็นเขยก็ควรแนะนำตัวสักหน่อยสิ
ชักจะเข้ารกเข้าพงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ นายกันตยาบวรไพศาลชื่อเล่นกันครับ
เฮ้ย ชื่อสาวซะงั้นน่ะ
แต่ ผมชายแท้นะครับ
โอเค คุณแม่ให้ผ่านค่ะ
เฮ้ยตะกาบ้านนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย
พ่อครับ แม่ครับ วันนี้ผมมีเรื่องอื่นต้องทำอยู่นะครับ
เออนั่นสิ
กันต้องการทำการบ้าน กับผมไงครับ
หากใครสนใจน้องทศพลแล้วก็ ติดตามเพจ MiniwA ได้เลย ทางเพจมีการจำหน่ายสินค้าหนังสือทำมือและกู๊ดต่างๆ ที่เกี่ยวกับน้องทศพลและพ้องเพื่อน ตอนนี้มีการจำหน่ายหนังสือ น้องการดาว รักวุ่นวายเจ้าชายทอมโลและทศพลเล่ม 1 2 3 กู๊ดต่างๆ นั่นก็คือ เข็มโรงเรียนวัฒนะอนุสรณ์เข็มโรงเรียนเลิศธิดา และถุงผ้าต่างๆ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้กับทางเพจ หรือลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย หากมีปัญหาในการสั่งซื้อ หรือสินค้ามีปัญหา หรือคำถามต่างๆ สามารถไปสอบถามโดยตรงได้ทางเพจ MiniwA เลยจ้า ขอบคุณครับ